พร้อมหรือยังนะครับกับการเดินทางนะครับ วันนี้นะครับ สิบ ชั่วโมงนะครับ กับการเดินทางไปจังหวัดลำปางนะครับ เอฟ ซี ทางด้านจังหวัดลำปาง วันนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์จะไปส่งมอบถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปเจอกันเลยครับ วันนี้เตรียมสัมภาระอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับ ผมนี่เลยนะครับปลาร้าแม่ธิดาเสื้อนะครับกระเป๋าเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ ลูกอีสานข้าวเหนียวนะครับนี่บ้านข่อยเอิ้นว่าข้าวเหนียวละข้าวเหนียวครับ พร้อมไปซื้อไก่ย่างส้มตำข้างหน้าครับ กินเลยนำทางครับ เพราะวันนี้นะครับ สิบ ชั่วโมงในการเดินทางผมจับ จี พี เอส ดูแล้ว สิบ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ หกร้อย กว่ากิโลที่จังหวัดลำปางนะครับ วันนี้เดินทางไปส่งมอบ โตโยต้าวีโก้คันนี้นะครับ อันนี้ส่งมอบจริงนะครับ ไม่ได้โกหก ไม่มี stand อ่าไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่มีการตัดต่อเล่นๆนะครับ อันนี้คือเรื่องจริง แล้วก็ลูกค้าไม่ได้มาดูรถด้วยนะครับสำหรับคันนี้วีโก้คันนี้นะครับ ลูกค้าเห็นตั้งแต่วันแรกที่ผมถ่ายรูปส่งให้ดูเท่านั้น โดยการวิดีโอคอลดูนะครับ add ไลน์ผมเพิ่มเพื่อนมานะครับวิดีโอคอลดูแล้วนี้เราจัดการให้ล้อมงล้อแม็กอะไรต่างๆ ฟรีเฟิร์มทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะครับ วันนี้พร้อมแล้ว สิบ ชั่วโมงกับการเดินทางตอนนี้ออกสายหน่อยนะครับหกโมงครึ่งนะครับ ก็ประมาณห้าโมงเย็นถึงนะครับ ออกเดินทางกันเลยครับกับคลิปนี้นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วไปเลยครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงที่ชุมแพแล้วนะครับ นี่ก็แวะซื้อของกินนะครับ ก่อนขึ้นเขาน้ำหนาวนะครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับ วันนี้นะครับ ก็คือไม่กลัวอะไรครับ วันนี้อย่างเดียวนู่นเลยครับท้องฟ้าฝนนะครับ กลัวฝนตกอย่างเดียว อย่างอื่นไม่กลัวนะครับ กลัวฝนตกนะครับ เดี๋ยวรถลูกค้าจะเปื้อนมากกว่านี้นะครับกลัวอย่างเดียวก็กลัวฝนตกนะครับ ไม่ได้กลัวอะไรครับ กลัวแค่ฝนตกอย่างเดียวนะครับว่ามันครึ้มนะครับ วันนี้นะครับมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับป้าเดินทางกันต่อครับ ขอความกรุณาลูกค้านะครับ ออกมาแล้วออกจากปั๊มมานะครับฝนก็โปรยปลายลงมานะครับ ถ้ารถเปื้อนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วลูกค้าค่อยไปล้างฉีดใหม่ก็ได้นะตอนนี้แต่ว่าฝนมันตกจริงๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาขึ้นสไลด์นะ ผมขับไปส่งถึงหน้าบ้านนะครับ เราจะเน้นการขับไปส่งนะครับ ด้วยความชัดเจนนะครับ เครื่องดีไม่ดีลูกค้าจะได้รู้กันเลยนะครับ วิ่งและทดสอบระยะทางไกลๆกันเลยนะครับไปส่งลูกค้ากันครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็ตกนะครับ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาน้ำหนาวนะครับ ผมก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราถึงเขาน้ำหนาวนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาน้ำหนาว ฝนตกถนนชอบลื่นมากนะครับ เส้นนี้ถนนลื่นต้องระมัดระวังมา ผมก็เลยไม่ต้องใช้ความเร็วมาก ก็ไปช้าๆนะครับ อาจจะถึงลูกช้าลูกค้าช้าบ้างก็อภัยด้วย แล้วก็ที่สำคัญรถอาจจะเปื้อนนะครับ เปื้อนน้ำเปื้อนฝนนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับอย่างนี้นู่นเราฝนตกจริง ๆ นะครับเหตุสุดวิสัยจริง ๆ ครับ นี่นะเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อครับด้วยความระมัดระวังครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอบบี้อีกแล้วครับหลังจากผ่านฝนนะครับเขาน้ำหนาวมาแล้วก็ขึ้นที่เขาค้อนะครับเพชรบูรณ์ต่อกันเลยอำเภอหล่มสักนะครับส่วนเขาค้อฝนไม่ตกนะครับไม่มีฝนเลยนะครับก็แต่อากาศก็ครึ้มครับอากาศดีด้วยนะครับไปเส้นทางเขาค้อกันเลยครับเนี่ย ตอนนี้ก็เห็นป้ายแล้วนะครับลำปางหนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโลนะครับจากอุตรดิตถ์ไปนะครับตอนนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์เดินทางมาถึงที่อุตรดิตถ์แล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่เส้นเลี่ยงเมืองบายพาสนะครับ ก็อีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโลนะครับถึง จังหวัดลำปางกันครับ เราก็เข้าสู่ประตูเมืองแพร่อีกแล้วนะครับประตูสู่เมืองแพร่นะครับนี่ประตูสู่เมืองแพร่อีกแล้วนะครับใกล้จะถึงแล้วครับลำปางอีกอยู่แค่ไม่ไกลนะครับไม่ไกลนะครับเห็นป้ายแล้วนะครับเห็นป้ายบอกทางแล้วนะครับลูกค้านะครับ นี่เลยนะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับจัดส่งถึงหน้าบ้านจริงๆแน่นอนนะครับบอกได้เลยว่าแน่นอนจริงๆนะครับเนี่ยเลยนะครับเนี่ยลำปางนะครับลำปางเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าใครจะไปจังหวัดแพร่เลี้ยวขวานะครับน่านเชียงรายนะครับนี่ลำปางนะครับลำปางต้องเลี้ยวซ้ายนะครับในอำเภอเด่นชัยนะครับไปกันเลยครับก็มาถึงแล้วนะครับอ่า ตรงที่แยกนะครับนี่คือแยกป่าขามนะครับนี่นะครับป่าขามนะครับแยกป่าขามนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปอำเภอห่มแจ้นะครับที่จังหวัดลำปางนี่คือจังหวัดลำปางนะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งอีกเจ็ดกิโลเมตร
นี่นะครับเราก็จะไปที่อำเภอห่มแจ้นะครับเส้นทางนี้ไปถึงพะเยาได้เลยนะครับหมายเลขถนนหมายเลขหนึ่งนะครับก็เดินทางกันต่อครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับนะครับอำเภอ แจ้ห่มนะครับแจ้ห่มน่าจะใช่นะ อำเภอ แจ้ห่มนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ เส้นถนนเส้นนี้นะครับผมเคยมาส่งแล้วนะครับอยู่ที่บ้านสานะครับใกล้ๆกันนี่เองห่างจากบ้านลูกค้าคนใหม่นี่สิบสองกิโลนะครับสองคันที่สองแล้วติดๆกันเลยนะครับอยู่แถวนี้นะครับวันนี้ก็จะไปสวัสดีลูกค้ากันกันเลยครับคราวนี้นะครับลูกค้าก็มารับรถแล้วนะครับแต่ว่าบ้านลูกค้าอยู่อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับแต่ ธรรมเนียมตามธรรมเนียมนะต้องไปบ้านของคุณพ่อคุณแม่ก่อนก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับอีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมมาสัมภาษณ์ลูกค้าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองรถก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้เห็นรถแล้วก็ไม่ได้ไปดูรถนะครับกับ โตโยต้าวีโก้แชมป์ สองจุดห้า นะครับ หวยขวบถูกนะครับเก้าหนึ่งสามนะครับมันออกเลขท้ายหนึ่งสามเจ็ด นะครับคันนี้หนึ่งสามแปด นะครับเดี๋ยวลูกค้าไปลองรถแป๊บหนึ่งครับอ๋อสวัสดีนะครับผู้ติดตาม YouTube แล้วก็สวัสดีพี่ทั้งสองด้วยนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนอันดับแรกนะครับ ผมมาถึงแล้วนะครับ มาถึงก่อนพี่ธนยศนะครับ ตอนนี้ จากบ้านตั้งแต่หกโมงนะครับหกโมงเช้าตอนนี้มาถึงก็สิบหกนาฬิกา สิบชั่วโมงนะครับ ในการขับรถนะครับคันนี้นะครับ มาส่งมอบ โตโยต้าวีโก้แชมป์ปี สองพัน สิบสาม นะครับ คันนี้เป็นตัว Airbag เอ บี เอส นะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ วันนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ มาส่งมอบถึงบ้าน โดยที่ลูกค้าไม่ได้ไปดูรถนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่
ก็ถูกใจครับถูกใจ ไปดูแล้วก็
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เสียงเรื่องเสียงดังมากนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ
ครับ
เสียงดังมากใช่ไหม อ่า แล้วเราขยับเข้ามาอีกได้ โอเคครับ นี่นะ ครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงแล้ว เมื่อกี้เนี่ยเสียงรถมา เป็นยังไงพี่ถูกใจไหมรถไปลองขับ
อ่า ครับครับถูกใจ ไป
พี่ติดตามผมมานานยังเนี่ย
โอ้ปีกว่า
อันนี้ลูกค้าติดตามมาตั้งปีกว่ากับพี่ผู้หญิงดูด้วยกันในช่อง YouTube
ครับ ครับ
นะครับ ดีใจว่าว่าที่เดียวว่าอ่าอ่าเดี๋ยวว่าภาษาอีสานกับภาษาเหนือถึงว่าเข้ากันนะครับนะ อ่าคือลูกค้านะครับ ไม่ได้ไปดูรถแล้วก็ที่สำคัญก็คือซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ใน YouTube นะครับ พี่เขาดูใน YouTube แล้วก็รายละเอียดต่างๆ คันนี้ไม่ได้รีวิวนะครับ พี่เขาโทรจองก่อนนะครับ บอกว่ามีรถคันไหนเข้ามาส่งให้พี่ดูก่อนด้วยนะครับ ผมก็เลยส่งคันนี้มาให้ดูก่อนเลยนะครับ เป็นวีโก้แชมป์แล้วก็หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ สีข้างหน้านี่เดิมหมดเลยกระจกเดิมแต่ทำสีด้านท้ายมานะครับ บานนี้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันลูกค้าอ่ะเอาตอบตามความจริงเลยพี่คันนี้เอาพูดเลย
แม่ค้าพูดไม่เก่ง
ก็สวยครับสวยดี
สวย
ครับครับ ก็ถูกใจ
ถูกใจนะครับคันนี้
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับนะฮะเดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวพี่ธนยศมานะครับ แล้วเจอกันนะครับกับพี่ธนยศนะครับรุ่งเรืองเจริญยนต์สองพันสิบเก้านะครับ วันนี้เดี๋ยวผมนิพนธ์ออโต้คาร์ขอบคุณลูกค้ามากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
พี่ทั้งสองนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สำหรับนะครับคันนี้นะครับลูกค้านะครับ ก็อยู่ที่อ่าอำเภอแจ้ห่มนะครับ จังหวัดลำปางเดี๋ยวพี่ธนยศมาเดี๋ยวก็มอบปลาร้ากับเสื้อให้นะครับ ตอนนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์มาถึงแล้วนะครับ เดินทางระยะทาง สิบ ชั่วโมงนะครับ กับ หกร้อย กว่ากิโลนะครับ ที่เดินทางมาถึงนี่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งมามอบปลาร้ากันนะครับ กับพี่ธนยศกับเรานะครับ จะมอบปลาร้าแล้วก็เสื้อนะครับกับมาเดินทางมาช้าหน่อยนะครับ คันตามหลังนะครับ ผมมาถึงก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ติดตามกันไปยาวๆครับ โอเคครับ
พี่น้อง โอ้เดี๋ยว พี่น้องครับ ตอนนี้ผมมาฮอด
<laughs>
โอ้มาแมนตอนนี้ผมมาถึง บ้านลูกค้านะครับที่แจ้ห่มแจ้ห่ม
ครับแจ้ผม
แจ้
แจ้ห่มนะพี่เป็นคนเหนือเลย
แจ้ห่ม
ครับเหนือโดยตรง
พี่ล่ะ
เหนือ
โดยตรงเลย
อ๋อคุยเป็นเหนือ
คนเหนือ
กับถ้าว่าฮอดนี่พี่รู้ไหม
ฮอดคือถึง
อ่า ถ้าถ้าเหนือเลย
ฮะ
ถ้าเหนือไปว่าเราเราไปถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอามาแล้วเนี่ย
อ๋อมาแล้ว
มาถึงมาถึงเพียงแรก
มันคล้ายๆกันนะเนาะ
มาถึงมันมันมันก็ยังถึงอยู่เนาะแต่ว่าอีสานจะเป็นฮอด
เออ เออฮอด
ฮอดคือมาถึงนะครับ
อืม
คำว่าฮอดนี่หมายถึงว่ามาถึง
ฮอส
<laughs> มาฮอดคนคนอีสานไปสุมอง
เรียกว่าห้อนนะ
ฮอดมองนะครับมองหมายถึงว่ามึงถึงที่และอีสานว่ามาฮอดหมองไปแล้วมาถึงที่นะครับ
เออ เออ
วันนี้เราก็มาถึงนะครับที่จังหวัด ลำปางนะครับผมก็ว่านึกว่าใกล้ๆนะครับก็สิบกว่าชั่วโมงนะครับหกร้อยห้าสิบสองกิโลนะที่ผมวัดไปจากบ้านผมเลยนะครับจาก จี พี เอส อันนี้ก็วิ่งมานะครับสิบกว่าชั่วโมงเพื่อมามอบปลาร้าให้กับพี่วันนี้นะครับปลาร้านะ
นะ
เออ
ครับ
นะครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
อ่า
ผม
ครับ
เอาเอาไปกินส้มตำอยู่เนาะกินส้มตำอยู่อ่าอันนี้พี่ถือไว้ก่อนก็ได้โอเคไม่เป็นรอยหรอกเดี๋ยวผมวางไว้ให้โอเค
ครับ อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ของของแจกแต่ว่าตัวนี้คือของให้อันนี้ก็เสื้ออีกสองตัวตามกับคุณคุณลุงนะครับคุณลุงขยับหน่อยคุณลุงนี่เป็นคนค้ำนะครับเนี่ยเป็นเป็นพี่ชาย
ตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์เลยนะครับ
อ่าเป็นพี่ชายนะครับ ได้เสื้อสวยๆไป
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับโอเค
ได้
ขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็ได้เสื้อสวยๆนะครับพี่ผมเดินทางไกลมาขนาดนี้นะครับพี่เขาติดตามทางเพจเนี่ย ปีกว่า
ครับปีกว่าแล้ว
อ่าอยากได้รถสักคันหนึ่ง
ครับ
ก็เลยติดต่อ
ติดต่อกับนิพนธ์ครับ
นิพนธ์อ่าพอดีพอดีพอดีพลส่งรูปอะไรมาให้ดู
ก็ ครับ ก็ติดตามแกมาตลอดครับเป็นเป็นปีกว่าแล้ว
อ่าไปดูไปดูดูในคลิปต่างๆที่เราไปส่งใช่ไหมครับ
ครับ
ที่หน้าเอ่อที่ลำปางนี่ก็มี
มีอยู่สองคันที่
สองคันที่ที่เห็นใช่ไหม
ครับที่ลงมาไม่เหมาะ
อ่าแม่หมอ
มันสา
มันสาเอามาเพื่อบางชิ้นล่ะ
บ้านสา
เป็นน่าน
อันนี้จังหวัดแพร่
นั่นเป็นจัง
จังหวัดแพร่
วัดแพร่
แพร่
อ๋อ
แล้วจังหวัด
คนละจังหวัดกันใกล้ๆกันนะครับ
แต่แต่คันเนี้ยใกล้ๆกับเนี่ยเลยบ้านสาห่างกันแค่สิบกิโลเอง
ใกล้ๆกัน เออมันสา ครับ
คันนี้คันที่เรา
อ๋อพี่พี่ที่เป็น เอฟ ซี ทางบ้านสาใช้รถเป็นยังไงบ้างนะครับนี่เรามาส่งคันที่สองเออคันที่สามนะครับ อ่า
ใกล้ๆกันเอง
ใกล้ๆกันเองแล้วค่อยขี่มาถามกันนะ <laughs> ว่าใช้ดีไหมนะครับถ้าดียังไงก็บอกต่อนะครับถ้าไม่ดีก็บอกต่อนะครับ
ก็
ถ้าผมก็ยังรับประกันเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับก่อนจะไปซ่อม โทรหาพวกผมก่อน เนาะก่อนจะไปซ่อมที่อื่นยังไงก็โทรหาพวกผมก่อนเพราะว่าบางทีพวกผมก็จะรู้เกี่ยวกับเครื่องรถยนต์ อ่าไม่มากก็น้อยอย่างน้อยๆให้คำปรึกษาก่อน พี่เขาได้ยินไหมช่างตัวช่างเคยไปดูข่าวเขาไหม มันก็มีใช่ไหม อ่าที่ว่ารถไม่ติดกระตุกกระตุกอะไรรถเก๋งอ่ะหมดไปสามสี่พันห้าพันเนี่ยมันเรื่องแค่นี้มันมันนิดเดียวนะครับบางทีผมจะได้คำปรึกษาจากผมเพราะว่าผมจะเป็นคนจ่ายตังค์ให้ในระยะรับประกัน
อืม
ไม่ต้องเสียเงิน
ครับ
หนึ่งหมื่นกิโลหรือสามเดือน รีบใช้ไป เนาะใช้อย่างเดียว ไม่ต้องกลัวว่าอ่าผมไอพี่จะได้จ่ายตังค์ถ้ามีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ ก็แต่พี่ก่อนอื่นพี่ก็ต้องดูน้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำหม้อน้ำแต่ผมดูมาให้แล้วแหละตอนนี้ไม่มีปัญหาหรอกประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนค่อยดูก็อีกทีหนึ่งก็ได้ ถ้าไม่มีอะไรก็มันมีอะไรที่มีปัญหาโทรหาพวกผมก่อน
น้ำมันเครื่องนี่น่าจะหกเดือนเปลี่ยนทีก็ดี
ครับที่ถ้าถ้า
ถูกต้องเลยครับ
ถึงรถ
ถ้าน้ำมันเครื่องนะครับหนึ่งหมื่นกิโลหรือหกเดือน อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนต้องเปลี่ยน
ต้องหกเดือนแน่นอน
อ่า เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันไม่มีมันไม่มีค่าความหนืดของมันแล้ว แต่ถ้าเกิดอยู่ในจรอนเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเติมเข้าไปในเครื่องอย่างน้อยๆคือหกเดือนต้องเปลี่ยน บางคนปีหนึ่งไม่เปลี่ยนนะครับ
ถ้าอย่างรถสภาพนี่อย่างน้อยก็ต้องหกเดือน
ถ้าปีหนึ่งเป็นอีซูซุนี่ผมบอกเลยว่า มีแต่พังกับพัง เพราะว่าหนึ่งน้ำอีซูซุมันจะกินน้ำมันเครื่อง
อืม
ถ้าไม่ได้ดูปีหนึ่งเรียบร้อยนี่บางคนมาหาผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแค่ปีหนึ่ง น้ำมันเครื่องติดอยู่ตัววัด พี่ไปดูรถแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับถูกใจครับถูกใจ
อ่าก็ก็สมกับราคามันเนาะเออราคาแต่
ครับ
ต้องกับราคา
ก่อนผมพวกผมที่ดูแต่ก่อนสามแสนกว่า
ครับ
อ่าประมาณโอ้ยไม่ใช่สามแสนไปปลายสี่แสนเลยนะ ก่อนช่วงหลังโควิดมาใหม่ๆนะไหม
ครับ
ใช่ไหมนี่มันเพิ่งมาลงนะนี่ ธนาคารกดยอดลงลงลงหมด คงไม่ถูกไปกว่านี้แล้วล่ะ ยกเว้นอีกห้าปีหกปีก็ถูกไปตามกาลเวลา
ตามสภาพ
เนาะเพราะรถยนต์อ่ะพูดง่ายๆว่ายังไงก็ขาดทุนกำไรกับมิตรผมเนี่ย ใช่ไหมผมซื้อมาทำกำไรแต่พี่มาซื้อมาใช้มันจะไม่มีเราคนละอย่าง
ครับ
อ่าเพราะว่าพี่ต้องเสียดอกเบี้ยไปอีก
ถูกต้อง
อ่า ผมก็ผมก็ไป ไปซื้อมาเงินสดมาก็มาจัดไฟแนนซ์ให้กับพี่ ซื้อสดซื้อจัดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แต่เสียอย่างเดียวก็คือเราก็ต้องเสียดอกเบี้ย แต่ว่าไม่จำเป็นก็ถ้ามีเงินแล้วไม่เป็นไรนะครับ ลูกค้ามันมันมีสองง่ามนะครับ อย่างผมนี่ยังผ่อนเลยครับ ผมจริง ๆ ผมก็ยังผ่อน ซื้อรถมาผมก็จะผ่อนผ่อนทุกคัน
ผ่อนทุกคนครับ
ผมผ่อนมาสองคัน
ราคา
อืม
ราคารถนี่มันมันล้านกว่าแล้วเนาะมัน
รอ รอรอเงินสดๆก็
อ๋อ
ออกอ่ะ
ไม่ได้
เออรอ
<laughs>
รอเก็บเงินก่อนค่อยซื้อนี่
เออมัน
ไม่ได้ขี่
อยากจะซื้อมาหมดอีกแล้ว
ใช่ไหมพี่ ใช่มัน
ถ้าเก็บเป็น
เออ
บังคับเลย
ก้อนไม่ได้กี่
บังคับของเราเลย
เราบังคับเลย เราได้รถอยู่แล้วนะพี่เขาก็มีรถอยู่แล้วนะครับทำการเกษตร พี่ทำการเกษตรนะครับ อย่างเดียวเป็นไหมพี่
ครับทำการเกษตรอย่างเดียว
อ่าอย่าง เลี้ยงวัวแอบ
เลี้ยงวัวด้วย
ยังวัวด้วย
ครับ แค่นี้ก็ผ่านครับ แต่ไม่ได้ก็คือถามว่าดีไหมผมก็ว่าบริษัทหนึ่งที่ดีเรื่องตามนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะแกบอกว่าเพราะเพราะว่าผมรู้รู้ในกับบริษัทไม่ได้ เห็นบางคนติดสี่ห้างวด อันนี้ไม่ได้พูดว่าให้พี่ติดนะหมายถึงว่าคนบางทีมันช็อตเงินสี่สามสี่งวดเขาก็ไม่ยึดก็คุยกับเขาได้แค่รับโทรศัพท์เขา
เออ ครับ
เออบางทีถ้าเป็นธนาคารไม่เกินสามเดือนก็เรียบร้อยเขาก็มาเลย เพราะว่าเขาจะจ่ายหนี้เสียไปกับอีกหนึ่งแต่ไม่ได้เขายึดกลับคืนของบริษัทเขา
เพิ่มดอกเบี้ยขึ้นไป
เขาก็เลยอนุโลมให้ได้ แต่เราต้องเสียค่าปรับนะครับ ถ้าช้า
ครับ
เสียเครดิตด้วยนะครับนะ <laughs> อันนี้พูดถึงว่าถ้าเกิดมันช็อตยังไงนะพี่เนาะเอออันนี้พูดถึงไว้นะครับ ก็ดีของบริษัทไม่ได้ ยังไงก็พี่ฝากเอ่อถ้าติดตามมานานแล้วสโลแกนว่ายังไง
เอ่อชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
เออชัดเจนกว่านี้พี่แก้ว มาหอดลำ
ป้า
ปัง
ปางครับผมอำเภออาแจ้แจ้
โฮม
โฮมแจ้นะครับ
แจ้ห่มอ่า
เอ่อแจ้
ผมแจ้ห่ม
แจ้
แจ้โฮม
แจ้โฮมมาแจ้โฮมไม่โฮมแจ้
เออไม่ใช่ผมแจ้
นะฮะ
ว่าอยู่ ก็มาส่งรถที่สวยๆมาให้กับ
นะ
เออ
พี่ชาไอยพี่ชายแล้วก็พี่สาวนะครับที่อยู่อ่าไกลขนาดไหนเราก็มานะครับ
นะครับ
ถึง นี่แหละค่าใช้จ่ายมันก็มีเพิ่มมาอยู่แล้ว ถึงบางพวกผมก็เต็มใจที่จะมาเพราะว่าหนึ่งการที่เราทำคอนเทนต์มาขายจริง ใช่ไหมขายจริงส่งจริง พี่ก็ต้องมีคนอื่นเขาไปดูเขาก็จะเชื่อใจ อันนี้จริงใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
ได้มัดจำผมมาหรือยัง
มาจำสองพันนะครับ
สองพัน
น่าสองพันพี่น้อง ผมขี่มาหอดนี่จนขาลาแปงแซงแล้วพี่น้อง
ใจถึงใจถึง
เออใจถึงพึ่งได้ไหมครับ
ใจถึง
เกินร้อยเลยนะ
มัดจำสองพันโอนให้เรียบร้อยทุกอย่างผมทำให้หมดนะครับอ่าผมก็มานะครับคือบางบางคันนี่ผมไม่ได้มัดจำด้วยซ้ำแต่ว่าไกลจริง ๆ ก็ขอ เพราะว่าตอนนี้จะขอแล้วล่ะครับ ขอมัดจำพันสองพันเพราะว่าหนึ่งไฟแนนซ์เขาต้องเดินมาเขาต้องวิ่งมาก่อน
เพราะว่า ไฟแนนซ์ต้องอ่าไฟแนนซ์ต้องวิ่งครับ
ทีนี้บางทีมันไม่ผ่านหรือว่าไงหรือผมเป็นคนควักไง
นะครับ
มันก็เข้าเนื้อตัวเองก็เลยต่อไปก็ขอสักพันสองพันนะครับมัดจำไว้ก่อนไม่เป็นไรครับ คือถ้าไม่ผ่านก็คือ <laughs> มัดจำสองพันคืนไปพันหนึ่งครับ อีกพันหนึ่งเอาไว้ให้เขาครับผม
อันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงนะครับ
ผมไม่เอาอ่าผม
นะครับเพราะว่า
จำ
ไม่เอา
จำถ้าถ้าไม่ผ่านก็คืนมาสามพัน
นะฮะ
<laughs> ใจผมก็ยังให้อยู่ครับ
นะครับ
แต่ว่าก็คืออย่างนี้นะครับ มันก็เป็นธุรกิจเนาะ
ครับ
บางทีบางอย่างมันมีค่าใช้จ่ายของ
เราไม่ว่ากันเนาะ
อ่าไม่ว่ากัน
ครับ
ครับ
ถ้าใครอยากได้รถฝากติดตามนะครับ ถ้าใครอยากได้ อ่ารถเอาไปใช้งานติดปัญหาเรื่องเครดิตนะครับ โทรมาปรึกษาก่อนนะครับ บางเครดิตมันยากนะครับสำหรับที่ว่าจะทำ ทำทำได้ง่าย ๆ มันยากแล้วเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ คือไฟแนนซ์ธนาคารไม่เอาแล้ว
ใช่
เอาเกรด A ต้องดาวห้าหมื่นขึ้นอย่างเดียว ต่อไปนี้ ผมดูแล้วอาการนี้หมด ยกเว้นลูกค้าเครดิตดีเขาถึงเอา ไม่มีประวัติไม่เอา เนี่ยมันน้องพี่เนี่ยต้องกดดาวอย่างเดียว ผมไปส่งที่จังหวัด สมุทรปราการบอกกรุงเทพบอกคน
ใช่
อ่า ดาวดาวเท่าไหร่
เอ่อสมุทรปราการเท่าไหร่ลูกค้า
แปดหมื่น
แปดหมื่นนะครับไอ้ไอ้ไอ้คันนั้นอยู่มินอยู่เนาะไอ้เคหานวมินทร์
แกยอม มันเป็นอยู่ นั่นแหละแกยอมแกยอมแกบอกเออแกเออก็ผ่านเลย
เซ็นพร้อมกันกับพี่ครับเซ็นพร้อมกันเลย แต่ว่าแกยอมดาวแกแกควักดาวแปดหมื่นขนาดเครดิตแก เอ เอ นะครับเนี่ย
อืมก็มันถึงว่านะพี่ตอนนี้ราคามันเหวี่ยงลงเขาเอาแต่ดีๆนะก็ไม่เป็นไรนะครับดาวเยอะก็สบายใจ
นะครับ
ดาวน้อยก็ผ่านเหมือนกันงวดเท่ากันครับพี่ดาวแปดหมื่นกับหกกับสามหมื่นนี่ดาวงวดเท่ากัน
เท่ากันเหรอ
ฮะ
งวดเท่ากัน
งวดท่อกัน
มา
แต่คันนั้นเขาสั้นกว่า
อ่างวดสั้นกว่าสั้นกว่าปีหนึ่ง
อันนี้ดาวห้าหมื่นห้า
สั้นกว่าปีนึงเขาสี่สิบแปดงวด
เออเอาสี่แสนงวด ไม่เป็นไรนะครับเรารอก็รอรับตังค์นะครับ
ครับ
อ่า พี่นับมาเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับผม
เรียบร้อยแล้วครับครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับ
นับหน่อยก็ได้
เดี๋ยวพี่ธยศนับ
นับต่อนะ
อ่า
ก่อนนะครับ เดี๋ยวหนึ่งสอง
ครับ
โอเคครับ
อ่า
รับมาเลยครับ
นับนับด้วย
นับเลยนะครับนะครับ
โอเค หมดขออนุญาตขออนุญาตนับมือนะครับ
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณคุณพี่ชายและก็พี่สาวมากๆนะครับ
ครับ ครับผมครับ
วันนี้
เดินทางโชคดีนะ
นะครับส่งถึงที่ไอ้ผมแจ้แจ้โฮมนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับมื้อนี้สำหรับคันนี้นะครับ
ครับ
เกือบโดนหวยนะครับ แต่ผมจับผิดนิดนึงนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีคร
ครั
บ
ั
มีคนข้ามมึงบอกเอามึงนับป่ะดิ
บโชคดี